นี่คือผู้หญิงที่สามารถสะกดใจผู้ชายทั้งโลกให้หลงรักเธอได้ไม่ยาก ด้วยความสวยและความงามอันเป็นเลิศ แถมยังเป็นจักรพรรดิดีๆของเกาะอเมซอนลิลลี่อีกด้วย เนื่องในวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์นะครับ ใน Blox Fruits ผมจะแต่งตัวเป็นโบอาแฮนค็อกใช้ผลเมโลเมโลกันหรือว่าผลหลงไหลนั่นเอง ฟาร์มเวลหนึ่งถึงเจ็ดร้อยกัน เหมือนเดิมครับไอดีนี้ผมแจกนะครับ โดยการขอคำคมจีบหนุ่ม จีบสาวในวันวาเลนไทน์มาคนละหนึ่งคำคมครับคำคมใครโดนใจที่สุดเอาไอดีนี้ไปเลย มาดูกันว่าผลเมโลเมโลเนี่ยจะฟาร์มยากขนาดไหน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ แล้วไปดูกัน ตูมร้านระเบิดและที่ลาวาบักร้านรับเติม Robux สุดเฟี้ยว rate โคตรสูงของโคตรดี ไม่โกงแน่นอนพันเปอร์เซ็นต์แถมยังรับกด game pass อีกเป็นร้อย map เช่น Blox Fruits คิงสังกะสี ออสตุย ยังไม่จบนะไอ้น้องยังมีไอดีไก่ตันขายอีกด้วยสำหรับคนที่อยากจะเป็นเทพเจ้าเร็วๆ ไม่ซื้อวันนี้เลยจะซื้อวันไหนไปซื้อได้แล้วที่ลาวาบักลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เปิดมาตามสไตล์เจ้าหญิงดิสนีย์มาถึงแล้วก็ซื้อของกันก่อนเลย จัดไปเงินคูณสองแง่เป็นไงล่ะรวยหรือเปล่า mastery คูณสองด้วยจะทำให้เราน่ะฟาร์มผลได้เร็วขึ้น และก็ครับผมเรือเร็วจำเป็นมากๆ เพราะว่าผลเลิฟๆของเราบินไม่ได้ และก็คูณสอง drop ครับผมเพื่อเราจะได้ของดีของเด็ดในอนาคตและแน่นอนครับผม เราต้องไปแต่งตัวเป็นโบอาแฮนค็อกกันก่อนใน map Anime Design map สำหรับคนชอบคอสเพลย์เข้ามาภายใน map ก็จะมีโซนต่างๆ มากมายหลายอนิเมะเลยครับผมชอบอนิเมะเรื่องไหนก็ไปเรื่องนั้น ไม่ได้มีแค่อนิเมะอย่างเดียวนะ มีเกมด้วยนะครับ มีมีมด้วยเด้อ เออ ส่วนใครคอมไม่แรงก็สามารถปรับความละเอียดได้นะผู้ชมนะ เออ และก็นี่ครับผมสามารถ warp ไปยังอนิเมะที่คุณชื่นชอบได้เลยนะครับ เราจะไปที่วันพีซกันนะท่านผู้ชมครับ แล้วเราก็เดินไปที่โบอาแฮนคอกเลย สามารถกด E กด try on นะครับ ทดลองใส่ดูก่อนได้นะครับว่า เอ้ยชอบหรือเปล่า ถ้าชอบก็สามารถกดซื้อได้เลยครับท่านผู้ชมครับ ของทุกชิ้นที่ซื้อภายใน map นี้สามารถเอาไปเล่น map อื่นได้เลยนะครับ เล่นได้ทุกเกมใน Roblox เลยนะครับท่านผู้ชม เออเข้ามาซื้อกันได้นะครับ มีตัวให้เลือกเยอะแยะตะแปะไก่เลยนะครับกูก็จัดไปเลยฮะโบอาแฮนคอกครับผมไปที่ไหน <laughs> มีแต่คนจีบ ซื้อเสร็จก็เสด็จเข้ามาในเกมครับผม แล้วเราก็แต่งตัวเป็นโบอาแฮนค็อกได้แล้ว และแน่นอนครับผมต้องไปซื้อผล love ๆกันก่อนราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ Robux นะครับท่านผู้ชมโอ้มาแล้ว และอย่าลืมซื้อคูณ สอง กันด้วยนะครับเพื่อให้คุณนั้นฟาร์มได้เร็วขึ้นนะครับมาดูกันว่าผลนี้จะตึงขนาดไหนกันเชียว มาถึงรับ quest กันก่อนเลยครับผมต่อยหนุ่มแถวนี้เลยฮะหนุ่มหลงรักครับผมอยากได้เป็นผัวเป็นเมียนะครับกูก็จัดไปเลยฮะ skill แรก skill Z เป็นการยิงหัวใจออกไปฮะ นี่ทำให้คู่ต่อสู้เป็นหินด้วย ว้าว โคตรเท่เลยพี่แป๊บเดียวโอ้โห up กันรัวๆเลยคลิปนี้ผมจะพาน้องโบอาแฮนคอกของเรามีผัวให้ได้มากกว่า หมื่น คนนะท่านผู้ชมครับและตอนนี้นะฮะเราก็ได้มาแล้วครับประมาณ ยี่สิบ กว่าคน <laughs> ต่อไปแล้วก็ขี่เรือไปที่เกาะลิงครับผมนะ คนเราไม่เล่นเราไปเล่นลิงกันดีกว่า <laughs> เออมีผัวเป็นคนไม่ชอบชอบเอาเป็นลิง <laughs> เออมาดูกันฮะมาถึงมาทีเกาะอเมซอนลิลี่ไม่ใช่นี่มันอเมซอนเฉยๆมารับคุยกับนายพรานครับผมนายนายพรานบอกขอเบอร์หน่อยได้ไหมกูไม่ให้ครับไอ้น้องเฮ้ยไอ้นี่จะเล่นกูแล้ว ลิงเห็นโบอาแฮนค็อกบอกขอซิกอยู่ซิกอยู่หน่อยได้ไหมนี่กูก็มาเลยครับผมมา <laughs> เป็นหินไปใช่หนู เจ๊น่ะสวยนะบอกให้นี่เป็นไงล่ะจวดๆไปสามทีแล้วกว่าจะล่วงนะครับแล้วเราก็ได้ลิงมาเป็นผัวแล้วครับผมประมาณแปดตัว <laughs> เออแล้วใครมันจะมาฆ่ากูครับผมนี่ไงเห็นเจ๊โบอาเราสวยเกินไปไงเออใช้ผลแสงจะฆ่าเจ๊เฉยเลยไม่มีวันหรอกไอ้หนุ่มว่ากูเลเวลสิบสามเองมึงฆ่ากูไม่ได้หรอก <laughs> สาวสวยขนาดนี้ จี เอ็ม บอกว่าเป็นอมตะไปเลยก็ได้นะลิงมันเล็กเกินไปไปเล่นของใหญ่กันดีกว่าครับผมไปตีกอริลล่ากันดีกว่าครับผมด้วยผล love love มาดูนี่เอ้ยนี่ฮะเราได้ผัวมาแล้วหนึ่งคนไอ้ผลแสงครับผมมาติดใจไงเออเห็นโบอาแฮนค็อกสวยก็เลยมาช่วยเออเป็นไงล่ะนี่แหละฮะเทคนิคการหาผัวแบบง่ายๆครับผมท่านผู้ชมมึงต้องแต่งเป็นโบอาแฮนค็อกใน map อนิเมะดีไซน์ไงเออแล้วมึงก็จะได้ผัวอย่างนี้เนี่ยมันไงฟาร์มง่ายขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์แค่แต่งตัวเป็นผู้หญิงโลกก็ใจดีกับเราแล้ว <laughs> สุดจริงๆเลยว่ะโบอาแฮนค็อกเราเนี่ยแล้วตอนนี้เราก็ฟาร์มนะฮะจนจะเสร็จแล้วนะครับสำหรับเออเกาะนี้ก็ฟวดไปเรียบร้อยฮะเสร็จ quest แล้วต่อไปจัดการหัวหน้ากอริลลากันดีกว่าตัวนี้ได้ข่าวมีเมียแล้วด้วยฮะอาจจะจีบยากหน่อยนะอาจจะต้องใช้หลายทีหน่อยนะผู้ชมครับกว่าแม่งจะตายสักทีโอ้ยดูฮะมีการคำรามโชว์ไงทุบพื้นโชว์เออให้รู้ว่าเรามันกล้ามใหญ่เนาะอู้ราชากล้ามใหญ่แต่โบอาไม่สนใจกูจะฆ่ามึงอย่างเดียวเลยจะมาโชว์เกเรอะไรแถวนี้นะไอ้หนุ่มเออกูจัดการมึงได้แน่นอนครับผมด้วย skill แรกของกูนี่แหละเรียบร้อยตายโหงไปไส้โง่ฟาร์มไปอีกแปดปีตอนนี้เลเวลห้าสิบสามแล้วท่านผู้ชมครับเราอยู่ที่เกาะของบากี้ฮะบอกได้เลยว่าลูกน้องบากี้นี่ชอบโบอาหมดแล้วครับผมนะเออนี่ครับผมเดินมาหาแบบจวดๆแล้วเราได้สาม skill แล้วด้วยท่านผู้ชมนะเออโคตรตึงนะครับบอกได้เลยว่าอีกสอง skill แม่งโคตรโหดกระโดดยิงเลยนะฮะเดี๋ยวมาดู skill ที่สองกันครับผมนี่ฮะมาถึงกูเล่นบากี้ก่อนเลยครับผมนี่ <laughs> บากงบากี้กูก็เอาเป็นผัวหมดละครับถ้ามันได้นี่ฮะเป็นการยิงธนูนะครับนะหัวใจออกไปไงเออทำให้หลงรักหลงเออหลงไหลเนี่ยรูปไร้ลมเล้าอะไรเงี้ยแป๊บเพียงแป๊บเดียวเจโบอาของเราก็จัดการไอ้บากี้ตายโหงโก้งโค้งลงไปนอนกลมกับกองพื้นได้แล้วท่านผู้ชมครับเออแต่ว่านี่อยากฟาร์มไม่สะใจพอนะขอแบบ <laughs> ไปจัดการไอ้พวกวัยรุ่นทุบหัวเหล็กด้านหลังหน่อยละกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะลากมอนได้ง่ายขนาดไหนกันเชียวนี่มาถึงแล้วก็กระโดดถีบมาเลยกระโดดถีบมันมามันก็จัดการเลยไอ้หนุ่มมาลากมาครับผมมาจัดเลยครับผมนี่โปรยเสน่ห์ไปก่อนหนึ่งทีแล้วก็เสกไปดินเป็นไงเกือบตายแต่ไม่ตายนะเนี่ยโอ้โหเกือบไปแล้วอัพผลปีศาจเยอะกว่านี้น่าจะ one shot ได้เลยว่ะ ฟาร์มแป๊บเดียวอ้าวได้เวลาไปเกาะต่อไปอีกแล้วครับผมท่านผู้ชมครับนั่นคือเกาะทะเลทรายนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะพาให้ดีโอหลงไหลในความงามของโบอาแฮนคอกให้ได้นะครับเออเราจับดีโอทำเมียกันเอ้ยทำผัวแต่เหมือนที่นี่จะมีคนฟาร์มอยู่แล้วด้วยท่านผู้ชมครับแต่เราก็ไม่สนใจละฮะด้วยความงามของเราเขาน่าจะให้อภัยเราแหละครับและกูก็เข้าไปฆ่าเขาด้วยนะท่านผู้ชม <laughs> เออเขาเขาไม่น่าทำอะไรเราหรอกฮะเราสวยไงเออดูดูเป็นไงนี่แหละครับผมพลังแห่งการแต่งตัวเป็นโบอาแฮนคอกเป็นไงล่ะเขาไม่ทำอะไรเราเลยท่านผู้ชมเขาช่วยเราด้วยซ้ำเพียงแต่งตัวเป็นผู้หญิงก็มีคนใจดีกับเราอีกแปดล้านเปอร์เซ็นต์โอ้โหกูละโชคดีจริงๆเลย <laughs> บอกได้เลยว่า อี พี นี้ฟาร์มง่ายมากเพราะมีแต่คนใจดีกับเรา Easy motherfucker จัดการไปฮะเรียบร้อยแน่นอนครับผมสลับเซตนี้นะฮะยิงพลังไปรัวๆครับผมนี่ถ้ามันเป็นโลเกียด้วยเนี่ยกูก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะน่าจะโคตรโหดไปเลยท่านผู้ชมฟาร์มจนเลเวลเก้าสิบเลยท่านผู้ชมครับเราสู้กับวัยรุ่นเทสกีอยู่ฮะท่านผู้ชมครับนี่ดิงโกดิโนชิโกลิมาเนโกงงงงโกเกอะไรกับมึงเนี่ยแล้วนี่เราได้ skill V แล้วด้วยท่านผู้ชมครับเป็นการพุ่งไปเตะนะฮะยอดหน้านั่นเองนะครับผมทำให้หลงรักหลงไหลเลยนะฮะกูบอกเลยยอดหน้าของส้นตีนนะครับของโบอานะครับใครที่โดนไปแล้วนะครับนะจะทำให้หลงรักโบอาไปแปดล้านชั่วโคตรนะครับและเราก็เดินทางมาที่เกาะหิมะครับผมมาหาลุงเลลี่แน่นอนครับผมใครแต่งตัวเป็นผู้หญิงนะครับลุงเลลี่จะขายมึงเนี่ยราคาคูณสองนะผู้ชมนะเนื่องจากมันไม่ชอบผู้หญิงนะครับนั่นลุงเลลี่เนี่ยมันชอบผู้ชายนะครับท่านผู้ชมระวังกันด้วยนะฮะก่อนซื้อก็แต่งตัวเป็นผู้ชายก่อน <laughs> หยอกเล่นนะไอ้บ้าใครไปทำอย่างนั้นวะเออลุงเลลี่ของเราเป็นตำนานเลยนะเออมาถึงแล้วก็จัดเลยแล้วกันครับผมนี่ฮะกระโดดถีบหนึ่งทีมันฟันกูทีเดียวกูตายเลยครับท่านผู้ชม นี่แหละฮะเป็นข้อคิดว่ามึงควรจะใช้ skill อื่นก่อนนะครับก่อนใช้ skill V ไม่งั้นแล้วก็มันฟันมึงหัวขาดแน่นอนครับผมเมื่อกี้โบอาแฮนคอกกูนะครับหัวหลุดไปแล้วนะครับ <laughs> ไอ้บ้าและแน่นอนว่าเราก็จบ quest นี้ได้แบบสบายสบายสไตล์ทิวลิตฮะเรียบร้อยต่อไปถึงเวลาเล่นของแปลกครับผมนามาเอาเยตูดทำผัวกันดีกว่าท่านผู้ชมครับมาถึงแล้วก็จัดทุก skill ที่มีแล้วฮะแต่ขี้เกียจกระโดดถีบนะครับไม่ใช่อะไรกูกลัวตายนะท่านผู้ชมครับเออ skill นี้นะครับเออใช้แบบมั่วๆไม่ได้นะท่านผู้ชมนะตายโหงแน่นอนครับผมผมก็เลยใช้สาม skill ไปก่อนนี่เรียบร้อยเป็นไงล่ะมึง <laughs> พอกูใช้ V ปุ๊บกูตายปั๊บเลยและเนื่องด้วย skill แม่งเป็น เอ โอ อี ด้วยท่านผู้ชมครับแน่มันลากลูกน้องมันมาด้วยท่านผู้ชมแต่เราก็ฆ่ามันตายได้แบบสบายสบายสไตล์ทิวลิตแน่นอนทรงนี้เรียบร้อยเวลร้อยสามสิบเสด็จมาที่นี่เลยฮะมาลีนฟอร์สครับผมจัดการกับบอสตัวนี้เพื่อจะเอาผ้าคลุมมันแต่ไม่รู้ว่ากูจะได้หรือเปล่าเพราะกูก็มีผ้าคลุมอยู่แล้วซึ่งผ้าคลุมนี้ไม่ได้เพิ่ม stat อะไรเพราะ <laughs> ผ้าคลุมหลอกฮะไม่ใช่ผ้าคลุมในเกมแล้วกูก็กระโดดถีบน้ำเลยท่านผู้ชมครับเลือดเหลือกันเลยทีเดียวเป็นไงล่ะโดนชุดเดียวเองนะเนี่ยโอ้โหโคตรโหดกระโดดยิง <laughs> ขนาดพลเรือโทยังหลงรักโบอาแฮนคอกตัวอื่นก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วมั้งเนี่ยกูว่าดูฮะล็อกเล็กเล็กตาซอยไปครับผมเนี่ยพยายามจะเข้ามาจีบไงแต่ไม่ให้เราจ้าเออพี่ผัวเยอะแล้ว <laughs> แล้วก็จัดการไปเลยหวานเสน่ห์ฮะไม่รู้โดนหรือเปล่าเมื่อกี้ครับผมเรียบร้อยตายโหงไปครับผ้าคลุมมันกูก็ไม่ได้และตอนนี้เราก็มาที่เกาะอัสคาบันนะท่านผู้ชมไม่ไม่ใช่เกาะอิมเพลดาวท่านผู้ชมโอ้ช่วงนี้ดูแฮร์รี่พอตเตอร์เยอะไปหน่อยนะครับตอนนี้เลเวลสองร้อยยี่สิบสามเลยท่านผู้ชมครับมาสู้กับนี่เลยฮะเออวาเดนวาเดนครับผมเออผู้ใช้ผลพลิชโนะครับเออผลพลิชจะมาสู้ผลหัวใจได้ยังไงน้อง มาดูกันนะครับท่านผู้ชมนี่ล็อกแรกไปแรกตาซอยได้แต่ไล่ตามกูอย่างเดียวนะผู้ชมครับผู้ชายน่ะเออวิ่งไล่ตามเจ๊ทุกคนแหละนี่ไงโดนไปไง สะกดไปสะกดมาเดี๋ยวก็ตายเอง ไม่ได้ฟันกูสักแอะกูบอกเลยผลนี้เนี่ยระยะไกลทั้งนั้นแป๊บเดียวฮะท่านผู้ชมครับนะไอตัวนี้ก็จะตายแล้วนี่เรียบร้อยครับผมโดนตายโอ้โหโกงไปมากูก็มาซัดกับไอฟาโลต่อเลยฮะท่านผู้ชมครับไอตัวนี้ดาบยาวครับผมนะเออให้ดีก็อย่าไปเข้าใกล้มาแล้วกันแล้วก็มีคนฟาร์มไอวาเด่นอยู่เหมือนกันนะท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็อีมุงตรงหลิงกันหมดแล้วท่านผู้ชมครับไอคนนี้กับฟาร์มคนนั้นกับฟาร์มนะฮะไม่ผสมมั่วปนเปกันหมดแล้วท่านผู้ชม กูจะไปฆ่าเขาเหมือนกันแล้วเนี่ยไอเวนเราก็ใช้ skill รัวๆไปแล้วท่านผู้ชมครับนะเออหลังจากนี้ผมจะอัพค่า Devil Fruit รัวๆแล้วท่านผู้ชมครับเออมันจะทำให้เออผลตัวเราแรงจัดๆเลยฮะท่านผู้ชมหลังจากนี้เราไม่ลงเลยนะเลือดไอ้พวกไอ้เมลงเมลีอะไรพวกนี้นะครับผมว่ามันน่าจะพอแล้วต่อไปก็ไปสู้กับโดฟามิงโก้เถื่อนนะท่านผู้ชมตอนนี้เรามีผลความมืดมาช่วยด้วยโอ้ นี่มันอะไรกันอย่างกันหลุดมาจากมังงะเลยท่านผู้ชมครับผลความมืดกับผลหัวใจนั้นเคยมาเจอกันแล้วด้วยนะท่านผู้ชมครับ spoil หรือเปล่าวะเนี่ยเออไม่อยากจะ spoil เยอะนะครับใครไม่อยากฟัง spoil ให้ข้ามมาหน่อยละกันนะครับจริงๆแล้ว <laughs> ไอ้หนวดดำเนี่ยมันสนใจไอ้ผลหัวใจอยู่นี่เหมือนกันนะท่านผู้ชมนะเออมันจะทำให้คนหลงรักหนวดดำไง <laughs> กูไม่อยากคิดสภาพถ้าหนวดดำมันได้ผลหัวใจไปมันจะเกิดอะไรขึ้นท่านผู้ชมมันจะโคตรเกย์ไปเลยนะถ้าคนทั้งโลกหลงรักหนวดดำ <laughs> กูจะบ้าตายรับไม่ได้กูจะเลิกดูวันพีซเลยถ้าเป็นอย่างนั้นไอเวนและสุดท้ายแล้วก็จัดการโดฟามิงโกตายเรียบร้อยท่านผู้ชมครับ easy motherfucker และผมก็ฟาร์มที่เกาะนี่เลยฮะอาคายวุฒจนเลเวลสามร้อยห้าสิบนะครับได้เวลาจัดการอาคายวุฒกันต่อเลยท่านผู้ชมครับด้วยความรวดเร็วมาถึงก็นี่เลยฮะหยอกเย้าพญายมไปหนึ่งที <laughs> ทำให้อาคายวุฒเนี่ยหลงไหลนะครับได้ข่าวตัวนี้รวยนะตัวเนี้ย เป็นถึงจอมพลเรือเอกอะไรเนี่ยเออได้มาเป็นผัวแล้วน่าจะรวยประมาณสิบชาตินะท่านผู้ชมครับนี่โอ้โหเอาเอาหมัดต่อยด้วยไงเออทำให้หลงรักหลงไหลหรือเปล่าเนี่ยหมัดแดง มาเจอกูนี่ลูกถีบยัดหน้าไปหนึ่งทีมึงอะไรมึง <laughs> เพื่อจะสติจะดีขึ้นบ้างนะครับทำให้ประเทศดีๆมาถึงเกาะเกาะเนี่ยนะเกาะที่มันอยู่เออจะได้ดูดีบ้างเห็นแดงๆทั้งเถือกแตกแดงหมดเลยเนี่ยไม่รู้เปลี่ยนอะไรนะครับไม่ทำสีฟงสีฟ้าบ้างละเพ่แต่สุดท้ายเขาก็ต้านทานความรักความหลงไหลของนี่ฮะเจ๊ของเราไม่ไหวก็ตายไปในที่สุดครับผมบอกได้แล้วว่าคนนี้จัดการได้ทุกประเทศอย่ามาเล่นกับไฟเรามาไฟแล้วครับเรามาอยู่ใต้น้ำกันต่อฮะที่เกาะมนุษย์เงือกนะท่านผู้ชมมาถึงก็ลากมอนกันเลยครับผมมาจัดเลยแล้วกันนะฮะเออเล่นของสูงแล้วตอนนี้นะครับเล่นมนุษย์เงือกต่อเลยอยากรู้ว่าเป็นยังไงเออดีหรือเปล่าฮะเออคนที่นี่เขาแบบ <laughs> ดูฮะเดินเป็นแก๊งเลยครับผมอยากมาเฟียนแต่ก็กินเตียนได้เหมือนกันแล้วท่านผู้ชมครับนะแป๊บเดียวแล้วก็ฆ่ามันได้แล้วฮะอู้โดนลูกเตะสังหารไปไงเรียบร้อยตายครับผมต่อไปจัดการไอโฮดีครับผมได้ข่าวว่าทำเจ้าหญิงชิราโอชิของเรานะฮะเราต้องไปสั่งสอนมันหน่อยละกันนะครับด้วยความเป็นผู้หญิงด้วยกันนะเราจะต้องเท่าเทียมกันนะครับมึงไม่สามารถมาลงโทษเจ้าหญิงชิราโอชิกูได้มาได้เวลาไอ้หนุ่มจัดการเลยละกันครับผมมากูจะต้องไปเสียเลือดสักแอะนะครับให้กับไอ้ชายเปรตตัวนี้นะครับมาโอ้มาถึงครับผมนี่ฮะมันจะลากกูลากกูอย่างกับล่าปลานะครับแม่ง <laughs> เอาทันเด๋อมึงเนี่ยโอ้ไล่เสียบคนครับผมเฮ้ยแกนี่มันนี่ฮะหัวขาวครับผมนะเครียดอะไรไงงอกขึ้นแล้วท่านผู้ชมเออจนเครียดกินเหล้านี่กระโดดทีแม่งไปเลยละกันนี่หลอกแล้วไปแล้วหน้าซอยไปหนึ่งทีเป็นไงไม่ได้แดกหรอกไอ้โง่นี่เป็นไงไม่โดนไม่โดนหนุ่มแล้วก็ยิงยิงไปครับผมยิงยิงไปแป๊บเดียวก็ตายครับผมเนื่องจากว่าทนความรักของเราไม่ไหวแล้วก็ฟาร์มยาวๆไปจนกว่าจะเลเวลห้าร้อยเลเวลห้าร้อยเรียบร้อยครับผมได้เวลาจัดการแชงคูดครับผมเหมือนจะมีคนจัดการอยู่ด้วยฮะแต่กูขอหน่อยละกันนะอยากได้แชงคูดสี่จักรพรรดิเป็นผัวมานานแล้วนะครับลูฟี่รอไปก่อนนะขอเอาแชงก่อนเลย เออเดี๋ยว เอ็น ดี อาร์ หรือเปล่าเนี่ย โอ้ไม่เป็นไรนี่เลยครับผมขอดาบแล้วกันนะครับผมนี่ดาบแล้วเซเบอร์ตึงๆกลับมาที่เกาะสกายเปียครับผมมาสู้กับวัยรุ่นกล้ามโตที่พา อาร์ พี จี เป็นอาวุธนะฮะบอกได้เลย อาร์ พี จี ของเขาเนี่ยใหญ่มากเลยครับผมดูดูโอ้ยนี่ฮะควักมาให้ดูด้วยฮะว่าใหญ่จริงนะครับโอ้ย แบบนี้โบอาแฮนคอกเราชอบเลยนะท่านผู้ชมโดนยิงเกือบตายเออเฮ้ยไอ้ตัวนี้มันเด็ดจริงท่านผู้ชมโอ้มันควักไปแล้วฮะทำไมมันควักบ่อยจังวะไอ้ตัวเนี้ยกูเล่นตัวตัวอื่นมันจะควักบ่อยขนาดนี้เลยนะฮะสงสัยเป็นผู้หญิงไงควักมาโชว์บ่อยๆให้รู้ว่าใหญ่จริงหมายถึง อาร์ พี จี ใหญ่แต่ไม่ว่าจะใหญ่มาจากไหนก็โดนเจ๊บัวเราฆ่าตายโหงหมดเลยครับผมหลังจากนั้นเราก็มุ่งหน้านะครับนะไปซื้อฮาคินะครับสังเกตกันครับผมจะทำให้เราฟาร์มง่ายขึ้นแล้วก็ฟาร์มได้เร็วขึ้นนั่นเองท่านผู้ชมครับหลังจากนี้ก็จะเร็วจัดๆแล้วเหมือนเดิมนะฮะไออูซบมันก็จะหลอกแดกตังมึงนะครับประมาณสักเจ็ดล้านนะไม่ใช่เจ็ดแสนพอเออเจ็ดล้านมันก็โหดเกินไปเงินกูมีอยู่สองล้านเองไอ้หนุ่มโอเคเจ็ดแสนห้าตึงๆและตอนนี้ผมก็ฟาร์มนะครับที่เกาะสกายเปียนะครับก็ใกล้จบแล้วครับตอนนี้เราก็เลเวลห้าร้อยเจ็ดสิบห้าไปสู้กับก็อดเอเนลได้แล้วท่านผู้ชมครับมาดูกันว่าผลหัวใจของเรากับผลสายฟ้าใครมันจะตึงกว่ากันมาดูกันดีกว่ามาถึงเราก็ไม่รอช้าหยอกเย้าพญายมนะครับให้เลยสายฟ้าตัวนี้หลงเราครับผมนี่เนี่ยโปรยเสน่ห์ไปไงโปรยเสน่ห์ครับผมนะด้วยส้นตีนครับผมนี่กระทืบหน้าแม่งเลย วันนี้แป๊บเดียวเลือดเหลืองเลยเลยเนี่ยอุ้ยบอกได้เลยฮะยิ่งอัพผลปีศาจยิ่งแรงขึ้นนะครับบอกได้คำเดียวว่าผลเจ้มันโคตรแรงเลยท่านผู้ชม ส่วนก็เป็นผลของโบอาเฮนคอกผลหลงไหลหลงไหลลมเล้าอะไรเงี้ยนะครับเออแล้วก็กระทืบหน้าไปอีกหนึ่งทีเป็นไงล่ะเออไม่ได้แดกไม่ได้แดกนี่ขออีกทีเดียวน้องพั่วเรียบร้อยตายครับผมไม่เสียเลือดสักแอะนะครับผลนี้เลเวลหกร้อยยี่สิบห้าก็มาเป็นสาวลำวงไม่ใช่ก็มาที่เกาะสุดท้ายครับผมวอเตอร์เซเว่นจัดการกับซามูไรหน้าโง่พวกนี้นะครับนะตอนนี้เราน่าจะมีผัวมากกว่า สามหมื่น ตัวแล้วนะครับ <laughs> มีผู้ชายเป็นร้อยเลยเป็นหญิงเป็นหมื่นเธอก็ไปมองคนอื่นเลยอะไรวะเนี่ยเพลงอะไรวะเนี่ยเสียหมดแล้วกูร้องเพลงเขาโอเคแล้วจัดการไปครับผมแปดตัวตึงๆฮะสำหรับซามูไรแถวนี้นะครับบอกได้คำเดียวว่าตอนนี้ผลเราแรงจัดๆแล้วท่านผู้ชมเออถ้ามันมีตื่นนะกูบอกเลยผลนี้น่าจะตึงมากเลยทำไม Blox Fruits ไม่อัปเดตวาเลนไทน์บ้างครับพี่ผลตื่นผลหัวใจอะไรเงี้ยนะครับเอออ๋อยิงทีคนทั้งแบบตายโหงหมดเลยนะครับหลงไหลหลงเราอะไรเงี้ยหกร้อยเก้าสิบเจ็ดนะท่านผู้ชมครับตอนนี้มาสู้กับบอสตัวสุดท้ายฮะบอสแฟรงกี้นั่นเองครับถ้าได้ตัวนี้เป็นผัวก็ถือว่า end game กันแล้วท่านผู้ชมครับเออเออแต่ไม่ชอบเท่าไหร่เลยมันชอบตดนะตดทั้งวันทั้งคืนนะครับใครได้ไปเป็นผัวเนี่ยกูว่านะบ้านเนี่ยน่าจะมีแต่แก๊สนะท่านผู้ชมนะเออใช้แก๊สฟรีไง แม่งเอ้ยตดทีลุกเป็นไฟเลยเวนนะครับเราก็หยอกเย้าเพยมเหมือนเดิมนะเออหวานเสน่ห์ไปเรื่อยๆครับผมนะจนกว่าเขาจะรักจะหลงนะครับไอ้เหี้ยนี่เป็นไสยศาสตร์หรือเปล่า <laughs> ผลเนี่ยไอ้เวนนี่ฮะยิงพลังไปครับผมอู้บอสนี่เลือดเยอะแล้วเนี่ยนะครับแต่แน่นอนครับผมไม่ได้แอมเราเหรอฮะนี่จัดการกูแต่ละทีเลือดกูเยอะกับไอ้หนุ่มเออเป็นผู้หญิงต้องแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับเออผู้ชายอย่างนี้กูกระทืบไป แป๊บเดียวฮะใกล้ตายกันแล้วนะผู้ชมครับเรากระทืบกันอีกทีนะมีคนมาช่วยเราด้วยเรียบร้อยครับผมหลังจากนั้นก็ไปเอากุญแจนะครับที่คุกแล้วก็ปลดล็อกนะครับมาจะเอเจอกับนี่เลยอาคายยุทธเอ้ยไม่ใช่นะครับ อาร์ โอ คิจิครับผมท่านผู้ชมผู้ใช้ผลน้ำแข็งนั่นเองนะครับมาโลกงโลเกียโลเปดอะไรกันมานะครับผมโนกงโนเกียเอ้ยไม่ใช่นันทุบมือถือ มาเลยกูจัดการเลยแล้วกันท่านผู้ชมครับแป๊บเดียวเลือดหายไปครึ่งหนึ่งแล้วนี่เป็นไงล่ะด้วยพลังแห่งความรัก นะครับทำให้คนตาบอดนี่เป็นไงล่ะนี่จวดๆไปเลยจวดๆไปเลยมีผัวหรือยังเรามีผัวหรือยัง จะได้เราไปเป็นผัวเอ้ยเป็นเมียหรือเปล่าแล้วก็จวดๆไปครับเนี่ยแป๊บเดียวก็ตายเรียบร้อยครับผมเท่านี้เราก็ไปเกาะต่อไปได้แล้วทันที นั่งสายการบิน airline ที่คุณจะไม่ตายเพียงลำพังครับผมเพราะว่าเราจะตายกันยกลำเลยโอเคมุ่งหน้าเข้าสู่โลกสองก็ถือว่าเป็นอันจบคลิปนี้ฮะกับผลหัวใจฟาร์มเวลหนึ่งถึงเจ็ดร้อยนั่นเองครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับไปแต่งตัวเป็นอานิเมะได้ที่ map อนิเมะดีไซน์ท่านผู้ชมครับฝากกันไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับไปแล้วครับผมบ๊ายบายอย่าลืมตอบคำถามกันด้วยเด้อ
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไปข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป